ถอดแผงนะครับเดี๋ยวถอดไฟด้วย ถอดไฟสองข้างนะจะถอดแผงออกมาล้าง เปลี่ยนไดเออร์นะครับต้องถอดขนาดนี้ถึงจะออกได้ ถอดแผงออกมาล้างนะครับ โอ้ หน้าคลัตช์ไม่ดีนะครับ อันนี้หน้าคลัตช์ไม่ดีเย็นบ้างไม่เย็นบ้างตัวนี้ Honda Jazz หน้าคลัตช์ใหม่ อันนี้ชุดหน้าคลัตช์เก่า ครับเรียบร้อยแล้วครับ
จะเปลี่ยนใหม่แล้วทีนี้
ใส่เรียบร้อยแล้วครับพร้อมจะใส่ในรถแล้วใส่น้ำมันคอมเรียบร้อยแล้ว Honda Jazz อันนี้ใส่แผงใส่คอมไปแล้วครับ แผงใส่ไปแล้วคอมใส่ไปแล้วแผงเปลี่ยนไดเออร์ คอมใส่ไปแล้ว คอมอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวดูน็อตคาน น็อตคาน มี3ตัว อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็มี3ตัวข้างนี้ แต่ตรงนี้จะมีแบตเตอรี่ด้วย โอเค ทับ ไฟก็มาทับนี่ Honda Jazz เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องเติมยาแล้วครับ สตาร์ทเครื่องเติมยาแล้ว โอเค เติมยาแล้วทีนี้เติมยาอยู่ ลง7องศาแล้ว9องศาเติมไป เริ่มทำงานนะครับคอมทำงาน อันข้างล่างคอมตัดแล้ว คอมแอร์ตัดไปแล้ว คอมแอร์ตัดแล้ว ทำงานแล้ว คอมตัดทำงานแล้ว6 องศา 7 องศา นะครับเติมยานเสร็จเรียบร้อย High pressure ขึ้น150 160ประมาณนี้ ประมาณ160 low pressure ประมาณ29 30เอาแอร์ตัดไปแล้ว แอร์ตัดแล้วแอร์ตัดแล้ว แอร์ตัดไปแล้วครับทำงาน5.8 7.2เลคอมแอร์ เลคอมแอร์เปลี่ยนคอม เปลี่ยนชุดหน้าคัดคอมแอร์ เลคอมแอร์ เรียบร้อย อันดับแก๊ส